เรื่องย่อละครเรื่องรักสลับลาย EP ที่ หนึ่ง ออกอากาศวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เหตุการณ์คือ ครีมสลับตัวกับเค้ก ครีมรับบทโดยปุ๊กลุกฝนทิพย์ ดีไซเนอร์สาวพลัสไซซ์ ต้องนำเสนอผลงานออกแบบของตัวเองต่อหน้าคณะกรรมการ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตุลย์ ที่รับบทโดยมิวศุภศิษฏ์ รักแรกที่เคยมีเรื่องราวในอดีตฝังใจ ด้วยความประหม่า ครีมจึงได้ตัดสินใจให้เค้ก ที่รับบทโดยปุ๊กลุกฝนทิพย์ พี่สาวฝาแฝดของเธอ สวมรอยขึ้นไปนำเสนอผลงาน เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับตุลย์ ติดตามรับชมละครเรื่องรักสลับลาย ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด